ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวย วันนี้ก็รับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 10/2/68 นะครับ ก็ ในงวดที่ผ่านมาตัวเลขก็มาเบิ้ลนะครับ ตัวเลขก็ไปเข้าฝั่งลาวนะครับ 22 ก็ ในช่วงนี้ตัวเลขก็มาเบิ้ลบ่อยนะครับสำหรับลาวพัฒนา ซึ่งในงวดล่าสุดในวันที่ 7/2/68 ออก 220055 นะครับ ตัวเลขก็ ออกแบบ เหนือความคาดหมายนะครับวันที่ 10/2/68 ก็ รอผลออกว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใดนะครับ สำหรับช่อง YouTube one พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็พิจารณา เอานะครับว่า ตัวเลขจะมาหรือไม่นั้นก็ไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับ สำหรับผลหวยลาวตามสูตรนะครับคำนวณมาก็เป็นอันดับหนึ่งก็ให้ไปที่หลัก4เลขเบิ้ลก็44นะครับ เป็นอันดับ2วิ่งรูดให้หลัก3เลขเบิ้ลก็ไปที่33เป็นอันดับ3วิ่งรูดให้หลัก2ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่22สำหรับ ตารางตัวเลขหวยลาวนะครับ ก็ มีตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมดังนี้นะครับ สำหรับใครที่ถามสูตรนะครับก็ใช้ หลักหมื่นบวกหลักพันแล้วก็บวกหลัก หน่วยบน2ครั้งนะครับ แล้วก็นับ เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายไปบวก5นะครับแล้วก็ไปบวก1แล้วก็ ไปบวก5แล้วก็บวก1นะครับก็จะได้ ตารางตัวเลขมา7ตัวเลขนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตามที่ จับเป็นคู่ชุดนะครับในสูตรนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่บอกไป ก็คงจะพอเข้าใจนะครับสำหรับ ตัวเลขที่นำมานะครับ ก็จะใช้รางวัลที่ออกไปแล้วมาคำนวณหางวดถัดไปนะครับ ต่อไปก็ มา ดูตัวเลขชุด 2 ตัวนะครับ ตามตารางตัวเลขที่จับเป็นคู่ชุดนะครับ ก็ได้เลข 7 ตัวเลขแล้วก็มาจับเป็นคู่ชุดนะครับ ในหลัก 4 ก็มี 40 42 49 46 นะครับ ก็เน้นไปที่ 40 นะครับ แล้วก็ 49 นะครับ 40 แล้วก็ 49 ก็รอลุ้นผลว่าตัวเลขจะมาหรือไม่นะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เพียงแค่ไม่ได้ลงสูตรแนวทางก็เป็นตัวเลขสำเร็จรูปมาให้รับชมเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นหลัก 3 ก็มี 4 คู่ชุด มี 30 39 36 แล้วก็ 35 นะครับ ถ้าสูตรตัวเลขมาก็คงจะมานะครับ ถ้าไม่มาก็คือไม่มานะครับ ก็เน้นไปที่ 39 แล้วก็ 35 นะครับสำหรับตัวเลขที่มาช่วงนี้ก็เป็นหลัก 0 นะครับ ออก 10 แล้วก็มา 00 นะครับ ในหลัก 3 ก็เน้นไปที่ 39 แล้วก็ 35 นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางตัวเลขชุด 2 ตัวในหลัก 2 ก็มี 29 26 แล้วก็ 25 นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่จับเป็นคู่ชุดตามตารางตัวเลขที่ลงไว้ช่วงต้นคลิปวิดีโอนะครับ ต่อไปก็จะจับเป็นคู่ชุด 3 ตัว 4 ตัวต่อไปนะครับสำหรับแนวทางสูตรคำนวณตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็รับชมได้ที่ช่อง YouTube V พารวยนะครับ WEV แล้วก็พาไทยพารวยนะครับสำหรับแนวทางชุด 3 ตัวก็จะมี 4 ชุดดังนี้ มี 540 926 230 แล้วก็ 549 สำหรับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็ตอนเช้าก็จะมีอากาศที่หนาวเย็นนะครับ ในช่วงนี้ ก็สำหรับชุด 3 ตัวก็เน้นไปที่ 926 แล้วก็ 549 นะครับ ก็เป็นตัวเลข ที่จะเป็นคู่ชุด 3 ตัว ต่อไปก็เป็นแนวทางชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 10/2/68 ชุด 4 ตัวมี 4 คู่ชุดคือ 2540 3926 4230 3549 ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็สัปดาห์ไหนที่มาก็จะมาต่อเนื่องนะครับ สัปดาห์ไหนที่หลุดก็หลุดยาวนะครับ ก็รับชมรับฟังนะครับ ตัวเลขก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครล่วงรู้อนาคตนะครับว่าออกอะไร คิดได้ตัวเลขอะไรก็นำมาให้ดูให้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปลุ้นรางวัลสำหรับทางช่อง one พารวยก็บรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังในทุกๆครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณเท่านั้นนะจ๊ะซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ก็เป็นการบรรยายตัวเลขตามที่พิมพ์ออกมานะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังและแสดงความคิดเห็นนะครับ สวัสดีครับ